สวัสดีค่ะ อันนี้ผมลูกค้านะคะกำลังจะไปส่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรีวิวก่อนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นงานผมบ๊อบนะคะที่สั่งมานะคะ รหัสอันนี้เป็นรหัสนะคะ 720 ค่ะ ด้านในก็เป็นแบบนี้ตามที่สั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ตรงนี้เรียกว่าจอนวิกนะคะ จอนวิกทั้งสองข้างนะคะ จอนวิกตรงนี้ใส่ให้ตรงกับจอนเรา จอนเราก็คืออยู่หน้าหูตรงนี้ อยู่หน้าหูนะคะ ลายผมวิก ลายผมวิกตรงนี้ค่ะ เนี่ยขอบนี้ก็เรียกว่าลายผมวิก ลายผมวิกกับลายผมเราตรงกัน เวลาใส่ก็จอนวิกตรงกับจอนเรา ลายผมวิกกับลายผมเราตรงกันนะคะ ก็ถ้าจะปรับระดับให้มันแน่นขึ้นนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตะขอเกี่ยวตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใครสามารถขยับเลื่อนตะขอมาตามช่องตามเนี้ยค่ะ เพื่อให้มันแน่นขึ้นค่ะ วิธีใส่นะคะ อันดับแรกคือเราต้องเซตผมก่อน เซตผมเนี่ยมีใบคู่มือมีอะไร ผมสามารถที่จะไดหนีบม้วนไดร้อนคือทำได้หมดเลยนะคะทำสีเพิ่มได้นะคะ วิธีใส่นะคะนี่เวลาเราจับแบบเนี้ย เราจับแบบเนี้ย ผมลูกค้าเนี่ยที่บอกว่าผมน้อยนะคะ ถ้าผมน้อยผมบางถ้าผมไม่ยาวกว่าวิกอะไรเงี้ยก็สวมทับได้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บผมนะคะ จากนี้เสร็จแล้วเราก็อ้อมมาด้านหลังเรา แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขยับจอนวิกกับจอนเราตรงกันสองข้าง ลายผมวิกกับลายผมเราตรงกันนะคะ ข้างหลังก็แค่ดึงลง ดึงลงให้มันไปแบบ ให้มันตึงด้านหน้ากับด้านหลังให้มันสุดท้ายทอยค่ะ เสร็จแล้วก็หวีจัดทรงได้เลย ถ้าเราใส่ตรงแบบนี้นะคะ ขวัญตรงกลางก็จะตรงค่ะ ทรงมันก็จะได้ตามที่เราเซตแล้วด้วยนะคะ แล้วก็แบบ ง่ายนะคะ ได้หนีบได้ปกตินะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะออกไปส่งประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ขอบคุณค่ะ